ผมจะพาไปดูควันหลงหลังสงกรานต์นะครับ โดยเฉพาะการเดินทางกลับเข้าทำงานที่ถนนมิตรภาพจากประตูเมืองขอนแก่น ไปยังเส้นทางอำเภอบ้านไผ่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่น แล้วก็เข้าสู่จังหวัดนครราชสีมา มุ่งหน้าไปยังปลายทางคือกรุงเทพมหานครและเขตปริมณฑลนะครับ การจราจรก็เป็นไปอย่างคล่องตัวดี ซึ่งวันนี้ศูนย์อำนวยการประชาชนในช่วงสงกรานต์ก็จะปิดทำการเช่นกันนะครับ หลังจากเปิดให้บริการมาตั้งแต่วันที่ สิบ วันที่ สิบหก ก็เป็นวันสุดท้าย ขณะที่บรรยากาศบริเวณสถานีขนส่งผู้โดยสาร จังหวัดขอนแก่นแห่งที่ สาม บรรยากาศก็เงียบเหงานะครับ โดยผมได้สอบถามผู้ประกอบการรถตู้สายอุดรธานีขอนแก่น ก็บอกว่าปีนี้ผู้โดยสารลดลงอย่างมาก
ค่ะเนื่องจากมีสถานการณ์โควิดนะคะ ต้องถือว่าบรรยากาศนี่เงียบมากเลยค่ะถ้าเทียบกับทุกปีต้องถือว่าปีนี้เงียบมากๆ ถ้าโดยปกตินี่ก็จะมีผู้โดยสารเดินทางกลับนะคะ แต่ปีนี้ต้องบอกว่าไม่มีเลยค่ะ เงียบเงียบ
อย่างไรก็ตามนะครับ ผมได้สอบถามเจ้าหน้าที่บขส.ก็บอกว่าวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กับวันอาทิตย์ที่ สิบแปด นี้ ก็น่าจะมีผู้โดยสารมาใช้บริการเพิ่มมากขึ้น